สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
มายาบันเทิง
ใช่แล้วค่ะ วันนี้อยู่กับแจ๊กกะลีนค่ะ
เต๋าครับคุณผู้ชมนะฮะ
นึกว่าป้าแต๋วแล้วอ๋อป้าแต๋วแล้วลุงพล
ป้าแต๋วไม่ได้ไหมเป็นแต๋วอยู่แล้วอะ เป็นแต๋วอยู่แล้วอะ
เห็นมาเลยพี่เต๋าวันนี้อากาศร้อน
ก็กินส้มตำโอ้โหเผ็ดพริกขนาดนั้น อร่อยปากลำบากตูด
โอ้ แซ่บๆแบบนี้นะคุณผู้ชมใครเครียดอยู่บ้านเปิดมาดูเราสองคนค่ะ
อ่า นี่ถ้าเกิดเขาให้เธอไปทำข่าวลุงพลไปไหมที่กก
ไปหนูเคยไปมาแล้วรอบนึง
เออเป็นยังไงเล่ามาให้ฟังหน่อยสิ
วุ่นวายมาก จริงๆอ่ะมันมีมาตั้งนานแล้ว แกเป็นแบบนี้ตั้งนานแล้วเออ
อ๋อเหรอ แกเพิ่งจะ
หลบนักข่าว
อ๋อเหรอหลบทำไมอ่ะหล่อมาก
อะไรเงี้ยเออหลอกสับขาหลอกอะไรเงี้ย
ไม่หล่อหล่อมาก หล่อแบบเกิน
จะจะสัมภาษณ์ผมขออนุญาตหรือยัง
โอ้ยแล้วอยู่ในที่สาธารณะทำไมสัมภาษณ์ไม่ได้
หนูเคยไปทำข่าวที่รายการแฉรู้ไหมไม่ให้สัมภาษณ์
เออ เพราะว่า
เพราะว่าแบบไม่ได้ขออนุญาตก่อนต้องทำไงรู้ไหมบอกพี่มดดำ
อ๋อเหรอเออ เออ
บอกว่าให้แจ็คมันสัมภาษณ์
เออ
ถึงยอม
เออมดดำนี่พี่แกอีกเหรอ
อะไรนะ
มันรุ่นน้องแล้วนะ
ยกให้ยกให้เป็นรุ่นพี่ในวงการ อ่ะส่วนข่าวเราวันนี้
เอออะ หวายนะคุณผู้ชมหวายกับมิกาเซ่เนาะนะฮะกลับมาในรูปแบบที่โตขึ้น
ค่ะ
อะไรโต
อะไรนะ
อะไรโตขึ้นเออนะฮะคุณผู้ชมนะน้องหวายนะเทียนประสิทธิ์นะฮะกับการกลับมาครั้งนี้ในการทำเพลงอีกครั้งนะฮะในเพลงนะฮะกอดสุดท้าย
เออ ห่างกันสักพักอันนั้นไม่ได้แล้ว
เออที่ได้ร่วมงานกับน้องการนะฮะ
เดอะพาร์กินสัน
เดี๋ยวพากิมสันนี่เป็นโรคไม่ใช่เหรอ
เป็นวงแม่
อ๋อนี่เป็นโรคพากิมสัน
มันเป็นวงดังอยู่วงนี้
เออนะคุณผู้ชมนะบอกคุณแม่เธอเป็นฝ่ายติดต่อไปให้เองด้วยนะฮะรับการทำงานโตขึ้นมากกว่าตอนที่อยู่ค่ายกามิกาเซ่เรียนรู้ limit ของการได้ทำงานนะฮะมาเปิดตอนนี้เนี่ยเขาจะบอกว่าจะต้องบูมไม่ต่างกันแน่นอน
อืม ใช่
อะรายละเอียดของความบูมเอ้ยไม่ใช่รายละเอียดของเพลงเป็นยังไงแล้วเปิดแล้วบูมขนาดไหนนะฮะจะอลังการงานสร้างขนาดไหนไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะก็เพลงนี้ก็เอ่อเพลงก่อนสุดท้ายของหวายนะคะก็เป็นซิงเกิลที่สองของหวายตั้งแต่เอ่อได้เป็นศิลปินอิสระนะคะก็ตอนแรกก็ปล่อยออกมาเป็นเพลงเร็วชื่อเพลง Fierce หรือร้ายนั่นเองนะคะจะเป็นแนวแบบ fierce fierce แบบ fire fire นิดนึงนะคะแต่สำหรับเพลงล่าสุดก็จะเป็น feel แบบ soft ๆกอดฉันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับเพลงกอดสุดท้ายนะคะซึ่งก็มีไทม์ไทยมาร่วม featuring แล้วก็มีพี่การแต่พากินสันมาร่วม produce ให้แล้วก็แต่งเพลงให้ค่ะ แล้วคุณแม่หวายเป็นคนคุยเองด้วยนะ เขียน ดี เอ็ม ไปในใน ไอ จี แล้วคือแบบ ใช่ไม่มีไม่มี contact ส่วนตัวเลยจริงๆ แล้วคุณแม่แบบติดต่อไปใน ไอ จี นะคะ แล้วก็ inbox ไปเลย ดี เอ็ม ไปเลยทั้งที่คุณแม่ก็ไม่ได้มีติ๊กข้างชื่อหรืออะไร แต่พี่การก็เหมือนคงเข้ามาดูในโปรไฟล์แล้วก็เห็นว่าเออน่าจะใช่คุณแม่จริงๆ เพราะว่าใครจะไปลงรูปตัวเองรูปลูกตัวเองเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบติดต่อกลับมาบอกว่าแบบอุ๊ยยินดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ก็เลยรีบมาบอกข่าวดีกับวายว่าแบบเฮ้ยจริงเหรอแม่เขียนไปแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมารู้อีกทีคือแม่ลงมือเรียบร้อยหวายว่าการทำงานตอนนี้นะคะกับตอนอยู่คามิกาเซ่แตกต่างกันมากเพราะว่าตอนเราแบบตอนเราอยู่คามิกาเซ่อะค่ะคือมันเหมือนเป็น feel ที่เราเรายังเด็กด้วยเนาะเราแบบสนุกกับทุกอย่างมากแล้วก็ไม่ว่าจะทำงานหนักแค่ไหนกี่ชั่วโมงก็ตามยี่สิบสี่ชั่วโมงเราก็ยังมีความสุขแต่ว่าอืม ความเขาเรียกยังไงความความมีความรับผิดชอบอะมันยังไม่สูงเท่าตอนนี้หวายว่าตอนนี้มันอาจจะ ด้วยความที่ว่าเราผ่านอะไรมาเยอะแล้วแล้วเราก็รู้ว่า way การทำงานเป็นอย่างนี้จริงๆอาจจะเรา happy ได้อยู่แล้วแต่ว่าไม่ใช่ว่าตลอดเวลาเราจะมานั่งแบบขำตลอดเวลาหรือแบบเล่นมุกตลอดเวลามันก็ไม่ใช่มันต้องมีเวลาที่แบบอ่าเราต้อง formal บ้างหรือแบบอาจจะต้องอ่าไม่ไม่ขี้เล่นขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรียนรู้กันไปช่วงเนี้ยมัน มันอินกับฮิปฮอปมากทุกคนอินกับฮิปฮอปมากซึ่งถ้าบางทีหวายแบบก็โกรธเหมือนกันนะเพราะว่าคือรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราแบบปล่อย เค ซี วาย Crazy หวายตอนเนี้ยหรือว่าถ้าเราอายุเท่านั้นตอนเนี้ยเอ้าเราจะต้องบูมมากเลยเราจะต้องแบบ โอ้ยทุกคนเราจะต้องเราจะต้องดีอะแต่ด้วยความที่ว่าเราเกิดผิดเวลานิดนึงอะเนาะ <laughs> นิดนึงเกิดผิดปีนิดนึงแต่ไม่หรอกคือเป็นเรื่องเรื่องของ timing กับทุกอย่างเราเชื่อว่าเราเป็นหนึ่งในคนแรกหนึ่งในผู้หญิงคนแรกในประเทศไทยที่เป็นศิลปินฮิปฮอปจริงๆแล้วก็ได้แต่งตัวตามใจชอบจริงๆก็ต้องขอบคุณตอนนั้นด้วยที่ทางทีมอะยอมให้หวายทำเพราะว่าหวายจำได้อัลบั้ม เค ซี วาย Crazy หวายหวายรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองจริงๆหวายว่าทุกอย่างมันเขาเรียกว่าไงมันดีขึ้นมากเลยอะหวายหวายรู้สึกตอนนี้แบบทุกคนเปิดหูเปิดตาแล้วก็แบบยอมเปิดใจให้กับ อินฟลูเอนเซอร์หรือไม่ไม่ว่าจะเป็นนักร้องหรือนักดนตรีหรือแม้กระทั่งใครก็ตามที่เป็นไอดอลของแต่ละคนนะคะในประเทศไทยตอนนี้คือ แฟนคลับยอมเปิดเปิดใจมากๆซึ่งหวายต้องขอบคุณเลย
โหแซ่บมากเลย
เป็นไงบ้าง แซ่บนี่ส้มตำหรือน้องหวาย
น้องน้องหวายก็มาลุคใหม่นะคะแล้วก็
<laughs> ขอเมื่อกี้ภาพภาพแซ่บตอนแหลมากขออีกรอบได้ไหม
แม่มันเห็นมากเลยจริงอ่ะ
<laughs>
กินส้มตำปากซอยคุณผู้ชมแล้วมันแบบ
เออ
พี่ต่อไม่ยอมกินกับหนูอ่ะ
เออ กินไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ทรมานเหมือนเธอฉันไม่เอากินแล้วมันเผ็ดมันไม่ไหวแล้วมันมันมีแต่เหงื่อออกมาไม่ไหว
ไม่ได้ทรมาน ก็นี่ไงน้องหวายเขาก็แบบแซ่บแบบพริกนี่แหละเออ
เอ อสิบเม็ดเนาะ
ใช่ติดตามชมดูได้นะคะส่วนความรักก็ยังหวานดีกันอยู่เขาบอก
ใช่ค่ะนะฮะ
ค่ะมาดูกันต่อนะคะกับนี่เลยข่าวเครื่องจับเท็จ
เออลุงพลเหรอกับป้าแตน
ไม่ใช่ค่ะเป็นการรวมตัวของศิลปินยุค
อ๋อเหรอ
แปดสิบ เก้าสิบ คุณผู้ชม
เหรอ
ไม่ว่าจะเป็นคุณแฮงค์นะคะคุณตั๊ด
แห้งแห้งไหนแห้งไหนปฏิวัติเรืองศรีเอ้ยไม่ใช่
แฮงค์ ปนภัสแฮงค์นี่ไงที่เคยเป็น
ปฏิวัติ
แฟนอันเนี้ยสามีนุชตีสิบอะ
โอ้
จำได้ไหม
พักก่อน
อ่ะแล้วคุณตั๊ดนะคะรวมไปถึงคุณโยยุทธนานะคะในนามวง
เออ เออ
Threesome
โอ้โห
แสดงว่ามาสามคนเลยค่ะ
เออฮะ
ซิงเกิลแรกนะคะชื่อเพลงเครื่องจับเท็จเข้ากับสถานการณ์มากตอนนี้อย่างที่ทราบกัน
อ๋อเหรอ เขาเอ อเครื่องจับเท็จแล้วก็บอกว่าผมมาแล้วผมเป็นสื่อมวลชนนะครับ
ใช่
ผมเป็นสื่อมวลชนนะครับ
ซึ่งนะคะทั้งสามบอกว่าจริงๆรู้จักกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะเพราะว่าทำงานเบื้องหลังด้วยกันนะเองนะคะพอมารวมตัวกันเลยแบบ
ฮ่า
smooth มากขึ้นค่ะ
ฮ่า
แล้วก็ตั้งใจเขียนเพลงนี้ไม่ได้แบบเกาะกระแสนะคะแต่อยากจะให้ตีแผ่ว่าแบบเป็นยังไงบ้างคนชอบโกหกเป็นไงบ้าง
ฮ่า อ๋อคนชอบโกหกเป็นยังไงบ้างเขาก็เลยตั้งเป็นเพลงนี้ว่าเครื่องจับเท็จแล้วถ้าเกิดเครื่องจับตุ๊ดมีไหม
อืม ใช่ อุ้ย จำเดี๋ยวนี้สมัยนี้แม่
<laughs> มัน มันดังมันดังทั้งวัน
นี่หนูเห็นน้องที่ออฟฟิศก็สไลด์รูปนะไอจงไอจี
เออเออผู้หญิงผู้ชายเนาะที่ออฟฟิศ
ผู้ชายเออแบบเก้งกวางเก้งกวาง
เออดูไม่รู้เลยเออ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 
เสร็จรูปมีแต่รูปผู้ชายแล้วส่วนใหญ่เขาเก้งกวางหมดเลยสมัยเนี้ย
เออเออเออ
ไม่มีเหลือเหลือรอดแล้วว่า
ถูกต้องนะฮะเอาเสียงอะไรคะเบาๆหน่อยค่ะนะคะ
ดังนั้น นี่วงเขาพร้อมเขาเตรียมแล้วเขาเตรียมเครื่องเครื่องสายเครื่องเสียงจะเตรียมเล่นโชว์สดให้ดูเลยเอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยดีกว่ากับเพลงเครื่องจับเท็จ
อ่านะฮะ เครื่องจับเท็จ
สวัสดีครับ พวกเราวง Threesome นะครับผมแฮงค์
ครับผม
Threesome ครับผม
ครับผมโย Threesome ครับ Threesome ครับ
ครับผม นะฮะซิงเกิลนี้ก็จะเป็น เพลงที่เป็นสไตล์อะคูสติกนะครับ จะมีกลิ่นของ soul ของ อาร์ แอนด์ บี มีฮิปฮอปนิดๆนะครับ ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราแอบรัก แอบรักคนบางคนที่ใกล้ตัวเหลือเกินนะฮะ เพราะว่าเวลาเขามาใกล้ๆเราเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ามันจะ อาการเราจะแปลกๆเนาะแล้วก็เหมือนเหมือนโดนเครื่องจับเท็จนะครับทำงานง่ายครับเพราะว่าจริงๆแล้วสามคนเนี่ยรู้จักกันมานานแล้วก็ ทำงานเบื้องหลังทำงานห้องอัดกันมาโหเป็นปีๆนะครับพอได้มารวมทำเป็นวงเดียวกันนี่ก็ smooth เลยฮะเพลงนี้เหมือนเขียนไว้แล้วก็ จะทำให้คนอื่นแต่พอดีแล้วตอนที่เราร้องไกลแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเพลงนี้มันเพราะจังเลยอยากร้องเอง ก็คือจุดเริ่มต้นปล่อยเพิ่งเพิ่งปล่อยเพลงนี้ก่อนปีใหม่ครับแล้วแต่ว่า มันเจอในช่วงของโควิดด้วยนะครับแล้วก็ สถานการณ์ที่เราไม่สามารถออกไปโปรโมทได้เท่าที่ควรนะครับทำให้เพลงนี้อาจจะเดินช้านิดนึงแต่ว่าคิดว่าในภาพ ไกลๆมองภาพรวมน่าจะน่าจะโอเค อย่าเก็บเอาไว้ก่อน เก็บมันให้ลึกที่สุด ไม่รู้จะเริ่มเมื่อไร ใจฉันมันแอบสั่น กลัวฉันกลัวและหวั่นในความรู้สึก นี้กลัวว่าเธอจะจำได้ในความรู้สึกที่ฉันมี กับเธอ เธออย่าทักมาบ่อยบ่อยใจฉันมันจะวายตายตัวฉันแทบจะละลายมองดูรูปหน้าจอ คำพูดเริ่มจะติดขัดจะหายใจก็อึดอัดกลัวจะนอนไม่ค่อยหลับแอบคิดถึงเธอ ยิ่งสบตายิ่งไว้วัน ยิ่งไกลยิ่งใจสั่น กลัวการจะออก โดยที่ไม่ต้องบอก เธอนั้นจะดูออกว่าฉันคิดยังไง ยังไม่ใช่เวลาที่ควร พูดคำคำนั้นออกไป กับเธอ เธออย่าทักมาบ่อยบ่อยใจฉันมันจะวายตายตัวฉันแทบจะละลายมองดูรูปหน้าจอ คำพูดเริ่มจะติดขัดจะหายใจก็อึดอัดกลัวจะนอนไม่ค่อยหลับแอบคิดถึงเธอ เธอแชทส่งมาทักอย่าบ่อยนักใจมันเต้นตึกตักกลัวความลับเธอไม่รับเก็บเอาไว้ไม่ไหวเก็บในใจอยู่อย่างนี้เพื่อไม่ให้สถานะเปลี่ยนก็กลัวว่าจะรู้ความนึกคิดที่ฉันคิดต่อเธอเธอจะว้าวเธอจะเวอจะคิดอย่างไรเธอรู้ว่าฉันนั้น เธออย่าทักมาบ่อยบ่อยใจฉันมันจะวายตายตัวฉันแทบจะละลายมองดูรูปหน้าจอ คำพูดเริ่มจะติดขัดจะหายใจก็อึดอัดกลัวจะนอนไม่ค่อยหลับแอบคิดถึงเธอ เธออย่าทักมาบ่อย ใจฉันมันจะวายตัวฉันแทบละ ลายมองดูรูปหน้าจอ คำพูดเริ่มจะติดขัดจะหายใจก็อึดอัดกลัวจะนอนไม่ค่อยหลับ คิดถึงเธอ
พอไหมพี่เต๋า
โอ้ เลิ ศเลิศจริงๆเพราะโดนใจ เข้ากับยุคเข้ากับสมัย
สมัยไหนคะ
สมัยนี้ไงเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาจะมีเครื่องจับเท็จมันมีมานานแล้วนะแต่ว่าตอนนี้เครื่องจับเท็จกำลังดังเอ
เออ ค่ะ อื มก็เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้สามหนุ่ม
อ
Threesome ด้วยละกันนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณแฮงค์คุณตั๊ดแล้วก็คุณโยค่ะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมนะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะคะไม่มีเครื่องจับเท็จนะฮะแต่ว่ามีเรื่องราวดีๆมาให้คุณผู้ชมได้ชมด้วยเช่นเดียวกันห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนใครเปลี่ยนช่องเราจะเอาเครื่องจับเท็จไปไว้ที่บ้านคุณนะฮะวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครับ
อ่ะ หรอ สวัสดีค่ะ